คลิปนี้ฝากถึงคนลาวบางคนเด้อจ้า ที่บ่มักคนไทย บ่มักประเทศไทย แต่ก็ใช้สินค้าไทย ใช้เงินบาทไทย และที่สำคัญ แรงงานลาวหลายๆ คนก็มาอาศัยพึ่งพาขายแรงอยู่ประเทศเขา แต่เกลียดคำว่าประเทศไทย แต่ก็หนีไทยไม่พ้นนะคะ กราบสวัสดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับน้องยุสาวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ พี่น้องขา วันนี้นะคะ ทุกคนยุก็จะมาเว้านะคะ และในมุมมองของน้องยุเองล้วนๆ นะคะ หลังจากที่แบบ โอ้ย ทุกๆ วันนะคะ ก็ทำแต่ประเด็นดราม่านะคะ น้องยุก็อยู่ในสายนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พูดถึงแต่คนไทยคนลาวนะคะ ถ้าพี่น้องแบบบางคนก็อาจจะเบื่อแล้วก็ต้องทนดูกันต่อไปนะคะ ทุกคนนะ ถ้าวันไหนยุได้หยุดงานก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวนะคะ ข้างนอกบ้างนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ ยุก็จะพูดในมุมมองเนาะ ของคนลาวบางคนเนาะ ที่ไม่ชอบประเทศไทยหรือว่าคนไทยนะคะ ที่มีอคติมากๆ นะคะ อย่างที่บอกนะทุกคน ยุเองก็ไม่สามารถที่จะไปพูดนะคะ หรือว่าไปเกลี้ยกล่อมนะ ให้เขามีความคิดที่แบบอยากให้คิดใหม่นะคะ หรือในมุมมองที่ยุเองเนี่ยได้พบเจอนะคะ เพราะว่าคนลาวหลายๆ คนเนาะที่มาอาศัยทำงานในประเทศไทยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ค่ะทุกคนก็ได้ดี ส่วนใหญ่เลยอะได้ดิบได้ดีกันนะ จากที่แบบว่าไม่เคยมีบ้านอย่างเงี้ย ก็สามารถหาเงินสร้างบ้านนะคะ คือน้องยุบอกเลยนะคะ หลายๆ คนเลยนะ ในหลายๆ ครอบครัวนะ ที่มาทำงานในไทยเนี่ย คนลาวเนี่ย ไม่ว่ายุจะเจอในหมู่บ้านน้องยุเองนะคะ ส่วนใหญ่อะ คนที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย รวยกว่าคนที่อยู่บ้านอีกนะ อันนี้ แต่ถ้าคนอยู่บ้านเขารวย ก็คนที่แบบว่าเขามีครอบครัวฐานะที่รวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคนที่มาทำงานในไทยอะ จากแต่ก่อนเนี่ยที่แบบครอบครัวเขาไม่มีอะค่ะทุกคน แต่พอเขามาทำงานนะคะ บางครั้งอะเขาทำงานได้งานที่ดี นายจ้างที่ดีนะคะ เงินเดือนเขาอะมันก็ได้เยอะใช่ไหมคะ น้องยุอยากจะบอกเลยนะคะว่าคนลาวส่วนใหญ่ที่มาทำงานในไทยเนี่ย งานอะไรบ้างที่แบบได้เงินเดือนเร็วเงินเดือนเยอะอย่างเงี้ย ที่แบบมีเงินเก็บเร็วนะในมุมมองของน้องยุนะคะส่วนใหญ่อะเป็นงานตลาดค่ะทุกคนงานตลาดนี่น้องยุเห็นหลายคนเลยนะคือ ได้เงินดีนะคะได้เงิน เร็วแล้วก็สามารถสร้างบ้านแบบหลังละเป็นล้านบาทก็ยังได้นะ แล้วก็อะไรบ้างแล้วก็หลายๆงานเนาะอย่างเช่นงานแม่บ้านน้องยุอ่ะมันได้เงินดีไหมมันก็ดีนะแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบเงินเดือนค่อนข้างที่จะคงที่อะค่ะทุกคนแต่ก็มันเป็นงานที่เราทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปทุกวันไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะก็ ถ้าคนที่แบบชอบอยู่แบบเงียบๆชอบอยู่สงบนะคะไม่ชอบผู้คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานแม่บ้านค่ะก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะ แล้วทีนี้นะคะทุกคนน้องโยก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนลาวเนาะที่คนลาวเนี่ย ที่เกลียดคนไทยและกันเกลียดคนไทยเกลียดประเทศไทยเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้นะคะทุกคน ไปดูเลยสินค้านะคะนำเข้าจากประเทศไทยแทบจะทั้งหมดนะคะ ในครัวเรือนเนี่ยคนลาวเนี่ยส่วนใหญ่อะ ถ้าอยู่บ้านนอกจริงๆอะยังมองเห็นเลยว่ามีสินค้าไทยอะค่ะทุกคนจริงคือแบบสินค้าไทยคือแบบเป็นที่นิยมนะและก็คนลาวเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี้ย ก็คือใช้มานานแล้วอะคือใช้มานานแล้วถามว่าทุกวันเนี่ยมีของเวียดนามของจีนเนี่ยที่มาขายในลาวเนี่ย พวกเครื่องปรุงอะไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าน่าจะเคยเอามาแต่คนลาวไม่ซื้อไม่กล้าซื้อกันนะคะเพราะว่าไม่นิยมใช้แล้วก็ไม่รู้จะใช้แบบไม่คือก็คือแบบ ไม่รู้ชื่อผลิตภัณฑ์ด้วยแหละนะคะแต่สิ่งที่คนจีน คนเวียดนามเอามาขายในลาวนี่มีอะไรบ้างก็เท่าที่ยุเห็นนะก็มีแบบเกี่ยวกับ อุปกรณ์เกี่ยวกับอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะน็อตเนิตอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นพวกเครื่องใช้อะค่ะทุกคน ที่แบบในมุมมองที่ยุนะมองเห็นนะ สมมติอุปกรณ์เกี่ยวกับการ ทำสวนทำไร่อย่างเงี้ยมันก็จะขายอะไรบ้านน้องยุเรียกจกเสียมใช่ไหมมีดฟ้าขวานอย่างเงี้ยมีนะคะแต่ว่า น้องยุดูแล้วมันไม่ค่อยมีคุณภาพอะค่ะทุกคนเอาตรงๆนะคือยุเองอะเป็นคนที่แบบดัดจริตเรื่องนึงก็คือการใช้สินค้าของไทยนะคะทุกคนยุจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าซื้อของอะยุจะชอบซื้อที่แบบเป็นของดีๆไปเลยนะ ซื้อแบบดีแบบใช้นานแบบเราไม่ต้องแบบ ปีนึงใช้ปีนึงก็พังใช้ปีนึงก็หักอะไรอย่างเงี้ยยุไม่ค่อยชอบนะคะยุชอบของแบบดีๆนะคะแต่ถ้าเลือกแฟนก็อยากได้แฟนนิสัยดีนะคะไม่จำเป็นต้องรวยก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> เอาพูดล้อเล่นนะคะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ เรื่องต่อไปนะคะก็คือเงินบาทไทยเนาะอย่างที่บอกแหละเงิน 1,000 บาทเนี่ยนะทุกคนแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนนะสมัยน้องยุอยู่บ้านนะ แบงค์20 บาทกับเหรียญอะไรอย่างเงี้ย คนลาวก็ยังที่บ้านน้องยุนะยังไม่ค่อยรับนะยังไม่ค่อยรับเลยเพราะว่า มันรู้สึกว่ามันจะใช้ยากค่ะทุกคน แล้วคนลาวก็จะรับแต่แค่แบงค์ร้อยนะคะแบงค์พันอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้โอ้ย มีแบงค์อะไรเอาหมดค่ะเอาหมดขอให้เป็นเงินบาทนะคะ เพราะว่าคนลาวอยากได้มากๆนะคะแม่ค้าเนี่ยนะถามเวลาน้องยุไปซื้อของในตลาดนัดค่ะ น้องยุซื้อของปุ๊บอ่ะถาม มีเงินบาทไหมถ้ามีเงินบาทก็เอานะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะทุกคน เงินบาทก็ใช้ของประเทศไทยนะคะ สินค้าก็ใช้ของเขาพอ คนทำ YouTube นะคะพูดไทยนิดหน่อยเนี่ย เจ้าลืมชาติอีกแล้วนะคะเจ้าพวกเจ้าบ่ฮักชาติแทนที่เป็น ทำ YouTube แทนที่สิเว้าลาวให้รู้ว่าเป็นคนลาวกลับไปเว้าไทยพวกลืมชาติ โอ้ยคนละเมื่อยจิตเมื่อยใจนะคะทุกคน ถามว่านะคะไม่เคยลืมชาติที่ตัวเองเกิดเป็นคนลาวนะขนาดช่อง YouTube อ่ะน้องยุยังเขียนเลยว่า YouTube น้องยุสาวลาวใต้ นะคะแต่ในเมื่อนะคะเรามีคนที่ดูเรานะคะเป็นคนไทยเราก็พูดภาษาไทยใช่ไหมล่ะคือตอนนี้นะคะทุกคน ที่ลาวเนี่ยประมาณว่าค่าอินเทอร์เน็ตนะคะค่าอินเทอร์เน็ตก็แพงแพงตอนนี้นะแล้วคนลาวบางคนนี่ จากที่แบบว่า ไม่ได้ค่อยใช้เฟซใช้ไลน์อยู่แล้วอะค่ะทุกคนสมมติอาทิตย์หนึ่งเปิดเครื่องมาครั้งหนึ่งเติมเงิน 10,000 กีบอย่างเงี้ยจากที่เป็นแบบนี้ทุกวันนี้นะคะทุกคน งดค่ะ งดค่ะเพราะว่าค่าอินเทอร์เน็ตมันแพงค่ะ 10,000 กีบเนี่ยซื้อมาเติมเนี่ย ได้1วันค่ะจากแต่ก่อนได้3วันค่ะค่าเน็ตจะเอาอะไรมาให้ดู YouTube คะ คลิปหนึ่งเนี่ยก็เป็น10นาทีแล้วนะคะแล้วการที่ยุเนี่ยถึงคนไทยเนี่ยยุก็พูดในมุมมองที่ยุ ได้สัมผัสจริงๆกับคนไทยนะแล้วก็อยู่ประเทศไทยตั้งเกือบจะ10ปีนะคะและที่สำคัญน่ะวันนี้นะคะทุกคน ยุลงคลิปไปใช่ไหมพี่น้องคนไทยก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างเงี้ย น้องยุก็ตอบอ่านบางทีก็ไม่ได้ตอบแต่น้องยุอ่านนะคะน้องยุก็เหมือนเราได้พูดคุยกันสื่อสารกันนะว่า และสิ่งที่น้องยุได้กลับมาคืออะไรคะคือความรู้ค่ะทุกคนพี่น้องคนไทยให้ความรู้น้องยุมากมายไม่ใช่ให้แค่ความรู้นะคะ ทั้งดูโฆษณาให้น้องยุ support น้องยุด้วยการที่มาดูคลิปเรา เราควรน้องยุถึงจะเนรคุณพี่น้องคนไทยล่ะคะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกวันนี้ยุมีได้เพราะพี่น้องคนไทยเด้อนะคะสิ่งนี้ยุจะจดจำนะคะไปตลอดชีวิตว่า ในชีวิตน้องยุครั้งหนึ่งอะ เพราะประเทศไทยแล้วก็พี่น้องคนไทยนะคะ น้องยุขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆเด้อที่เอ็นดูนะคะ สาวน้อยคนนี้ซึ่งแต่ก่อนก็เป็นเด็กที่ปากเสียนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ยุก็ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้ เป็นคนที่พูดจานะคะหวานๆบ้างนะคะ ทุกคนนะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้น้องยุกะสิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ